กรณีของธุรกิจ ดิ ไอคอน กรุ๊ป ซึ่งวันนี้บรรดาบอสต่างๆก็เดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่แสดงความบริสุทธิ์ใจเข้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ในขณะที่บางคนก็แถลงเปิดใจก็คือบอสกัน
ค่ะ อืม
กัน กันตถาวรฮะพิธีกรชื่อดังเจ้าตัวยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ผู้บริหารของ
หนี้ไปในแต่ละเดือน
ดิไอคอนกรุ๊ป
นะครับแล้วก็แล้วก็รับรายได้มา
ทำงานให้ในฐานะ ผู้รับจ้างผลิตสื่อโปรโมทสินค้า
เท่านั้นเอง นะครับอย่างที่ผมเรียนว่าคุณกันไม่ได้เป็นแม่ทีม
และ
ไม่ได้ได้รับรายได้จากเปอร์เซ็นต์การขาย
ให้เอาไปใช้ในการ ขายสินค้า
แต่ว่าได้รับรายได้จากบริษัท
มีสัญญาที่ระบุชัดเจนว่าจ้างทำของ
ตามสัญญาว่าจ้าง
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยกเลิกสัญญากับ ดิ ไอคอน กรุ๊ป แล้ว ที่เรียกกันว่าบอสบอสบอสนั่นเป็นการให้เกียรติกัน
ไม่ใช่คำว่าเหมาจ่ายครับแต่เอาเป็นว่ามันมีข้อตกลงในสัญญา
แล้วส่วนตัวเสียใจนะครับที่รู้ว่ามีผู้เสียหาย
ที่มีการจ่าย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องที่ต้องไปชี้แจงในชั้นพนักงาน
ในที่พูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือกรณีของรายได้ก็คือเงินที่ได้ในแต่ละครั้งแต่ละเดือนเนี่ย เจ้าตัวตอบคำถามนี้กับนักข่าวในตอนแรกจนกระทั่งทนายความที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยต้องรีบขยายความเพิ่มเติมเลยลองฟังหน่อยว่า
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปชี้แจงที่คุณกันต้องไปชี้แจงในชั้นพนักงาน แต่ผมผมยืนยันว่ารายได้จากสัญญาเนี่ย
คุณกันตอบว่ายังไงและทนายความต้องขยายความเพิ่มเติม
คุณกันเนี่ย
ยังไงฮะ
ยื่นภาษีทุกบาท
รายได้ของผมใช่ไหมฮะ ผมได้รายได้จากการขายสินค้าของทางบริษัทครับ ซึ่ง ทางเขาก็จะเป็นคนสรุป
หมายอย่างนี้ครับผมอธิบายว่าในข้อสัญญาเนี่ยบริษัทเนี่ยจะมีการจ่ายค่าตอบแทนให้คุณกันนะครับเป็นรายเดือนตามข้อตกลงในสัญญานะครับแต่แต่ว่าทางคุณกันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นแม่ทีมในการขายเลยนะครับแต่การข้อรายได้มาจากข้อตกลงในสัญญาที่จ่ายเป็นรายเดือนเท่านั้นเองครับ
ไม่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์แน่นอน
ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าใน ในทีมไม่ใช่ครับ
รายได้ทางบริษัทจะเป็นคนส่งสรุปมาให้ทางผมครับแล้วก็มีการทำเป็นรูปแบบในการรับอย่างถูกต้อง
หักหักภาษีหรืออะไรต่างๆเนี่ยยอดตรงทุกเดือนไหมฮะ
อย่างถูกต้องครับ
หักภาษีหักโน่นหักนี่ยอดตรงทุกเดือนไหม
ยอดตรงทุกเดือนครับ
รายได้ ทนายความอธิบายเพิ่มเติมบอกว่ามาจากข้อตกลงที่ระบุในสัญญาว่าจ้าง เป็นรายเดือนนะครับ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้า
หมายอย่างนี้ครับ ผมอธิบายว่าในข้อสัญญาเนี่ย
หลังจากที่ตอนช่วงแรกคุณกันบอกว่าก็รายได้ของผมเนี่ยก็จะมาจากการ
บริษัทเนี่ยจะมีการจ่ายค่าตอบแทนให้คุณกัน
ขายสินค้า
ขายสินค้าของบริษัท
นะครับเป็นราย
ค่ะ
แล้วทนายความก็เลยต้องอธิบายเพิ่มเติมขยายความให้
เดือน ตามข้อตกลงในสัญญา นะครับแต่แต่ว่าทางคุณกัน
ชัดเจนในวันนี้แบบนี้ แล้วก็หักภาษีทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นแม่ทีม ในการขาย
นี่คือสิ่งที่คุณกัน กันตถาวร
แต่การ
ตอบนักข่าวในวันนี้นะครับหลังจากแถลงเปิดใจ
ข้อ รายได้มาจากข้อตกลงในสัญญาที่จ่าย
เจ้าตัวยืนยันนะครับว่าทำงานให้กับบริษัท
เท่านั้นเอง
ดิ ไอคอน กรุ๊ป นั้นในฐานะผู้รับจ้าง
ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้า
จากบริษัท ซึ่งสัญญาว่าจ้างเนี่ยระบุว่า
ใน ในทีม
จ้างงานเป็นเวลา
ไม่ใช่ครับ
ห้า ปีเริ่มตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ ระยะเวลาเดินมาแล้ว สาม ปี สัญญายังระบุได้ว่าคุณกันคือผู้บริหารสื่อสารมวลชนและสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งตอนที่เจ้าตัวจะตอบชื่อของตำแหน่งที่ระบุในสัญญาเนี่ย ก็เกริ่นๆบอกโอ้โหชื่อผมยาวมากเลย
ค่ะ
ก่อนจะอธิบายว่าชื่อตำแหน่งที่ระบุไว้คืออะไร ตลอดระยะเวลาที่ทำงานกับองค์กรนั้นไม่เคยรู้เรื่องและการออกมาพูดในวันนี้เพราะต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ และได้ขอยกเลิกสัญญากับดิไอคอนกรุ๊ปแล้วก่อนจะออกมาแถลงข่าวในวันนี้
ทั้งตัวบุคคลแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าอะไร เท่าไหร่ก็แล้วแต่
เจ้าตัวบอกนะครับว่าแม้ว่าสิ่งที่จะแสดงความรับผิดชอบ
ถ้ามีคนเสียหาย ก็ควรจะ ผู้เสียหายก็จะ
อาจจะดูน้อยนิดก็ตามเช่น
ต้องควรถูกเยียวยาครับ
ยุติบทบาทหน้าที่พิธีกรรายการต่างๆจนกว่าเรื่องนี้จะมีความชัดเจน
และเราก็จะยืนอยู่บนความถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดก็ยกเลิกสัญญากับ
เข้าใจทุกฝ่ายนะ เพราะฉะนั้นผม
ดิไอคอนกรุ๊ปแล้วเนี่ย
อย่างที่ได้แจ้งไปผมก็เลยต้องรับผิดชอบต่อ
แต่เขาก็ตั้งใจอยากจะแสดงความรับผิดชอบ
ตัวเอง
อืม
สังคม
ส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยเรื่องคลิปวิดีโอตางๆ
ต้นสังกัดคือ่ พลอยนะครับแล้วก็ผู้ร่วมงานทุก
ที่ตอนนี้ก็กลายเป็น Digital Footprint นะฮะหลักฐานที่คนก็ไปขุดคุยกันมาเนี่ย
คนก่อนเลย ผมทำให้สนุกไม่ได้ครับเพราะผมไม่สนุก
เจ้าตัวบอกว่า เขาทำงานให้ในฐานะผู้รับจ้างผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับสินค้าและบริษัท
ผมก็เลย ต้องครับผมก็เลยจะต้องยุติบทบาทการเป็นพิธีกร ตัวเองก่อน
เพื่อให้ผู้บริโภค
แล้วก็ยุติบทบาท
และตัวแทนจำหน่ายเอาไปใช้
ในสาธารณะ ทุกๆบทบาท
สคริปต์ทั้งหมดบริษัทจะเป็นคนระบุมาให้
รวมไปถึงการยกเลิกสัญญาของบริษัท
ค่ะ
ดิไอคอนกรุ๊ปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เอามาแจ้ง
ซึ่งทุกคลิปเนี่ยที่ต้องพูดว่าพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็เป็นไอเดียของบริษัท
ความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นทั้ง
อืม
ยังไม่หมดฮะเจ้าตัวบอกด้วยครับว่า
ตัวบุคคลแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าอะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ประสบการณ์การทำงานมากกว่า ยี่สิบปีได้มีการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆเท่าที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำได้แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมา
ถ้ามีคนเสียหาย ก็ควรจะ ผู้เสียหายก็จะ ต้องควรถูกเยียวยาครับ และเราก็จะยืนอยู่บนความถูกต้องเสมอ
ส่วนที่ถูกเรียกว่าบอสนั้น
ผมเข้าใจทุกฝ่ายนะเพราะฉะนั้นผม
คำตอบก็เหมือนกับที่
อย่างที่ได้แจ้งไปผมก็เลยต้องรับผิดชอบต่อ
คุณมินพีชญาอธิบายเปิดใจไปก่อนหน้านี้นะครับว่า
ตัวเองสังคม
คือคนในบริษัทเรียกแบบนี้เพราะเป็นการให้เกียรติกัน
ต้นสังกัดคือ พลอยนะครับแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคนก่อนเลย
หลังเกิดข่าวกระแสแรงขึ้นมาเนี่ยได้คุยกับบอสพอลตั้งแต่วันแรกซึ่งอีกฝ่ายก็บอกว่าจะออกมาชี้แจงเพื่อให้ทุกอย่างคลี่คลาย
ผมทำให้สนุกไม่ได้ครับเพราะผมไม่สนุก ครับผมก็เลย
และบอสพอลก็ยืนยันว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ต้องครับผมก็เลยจะต้องยุติบทบาทการเป็นพิธีกรของตัวเองก่อน
ในฝั่งของคุณกันเองก็เลยบอกว่าต้องรอให้บอสพอลเนี่ยเขาชี้แจง
แล้วก็ยุติบทบาท ในสาธารณะ ทุกๆบทบาท
สุดท้าย
รวมไปถึงการยกเลิกสัญญาของบริษัท
มันมีความเสียหายเกิดขึ้นดังนั้นก็ขอยกเลิกสัญญากับ
ดิไอคอนกรุ๊ปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เอามาแจ้งข่าวพี่ๆในทุกๆประเด็นนะตอนนี้ครับ
บริษัทนี้ครับ
ความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นทั้งตัวบุคคลแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าอะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้ามีคนเสียหายก็ควรจะผู้เสียหายก็จะ ต้องควรถูกเยียวยาครับ และเราก็จะยืนอยู่บนความถูกต้องเสมอ ผมเข้าใจทุกฝ่ายนะเพราะฉะนั้นผม อย่างที่ได้แจ้งไปผมก็เลยต้องรับผิดชอบต่อ ตัวเองสังคม ต้นสังกัดคือ พลอยนะครับแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคนก่อนเลย ผมทำให้สนุกไม่ได้ครับเพราะผมไม่สนุกหรอก ครับผมก็เลยถูกต้องครับผมก็เลยจะต้องยุติบทบาทการเป็นพิธีกรของตัวเองก่อน แล้วก็ยุติบทบาท ในสาธารณะทุกๆบทบาท รวมไปถึงการยกเลิกสัญญาของบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เอามาแจ้งข่าวพี่ๆในทุกๆประเด็นนะตอนนี้ครับ
ส่วนเรื่องของรถหรูรถราคาแพงของขวัญที่บอสพอกับทีมซื้อให้เนี่ยถามว่าอุ้ยทำไมต้องแพงขนาดนั้นเนี่ยคุณกันบอกว่าอันนี้คงตอบแทนบอสพอไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนตัวก็คือทำงานอะไรก็ตามเขาเต็มที่กับงานตลอดและยืนยันว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้รับรางวัลในตำแหน่งของผู้บริหาร บ้านราคาแพงนาฬิกาหรูราคาโอ้เป็นหลักสิบล้านรวมๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นหลักร้อยล้านเนี่ย คนสงสัยคนตั้งคำถามในเรื่องนี้ว่าเป็นพิธีกรทำไมถึงมีทรัพย์สินเงินทองมากมายขนาดนี้คุณกัน
รวมแล้วก็
ไม่ได้บอกเรื่องของที่มาที่ไปแต่จะตอบ
ค่ะ
ชอบนาฬิกา
เรื่องนี้อย่างไรเอาลองฟังหน่อยฮะ
แต่ไรครับแต่ผมเข้าใจ เข้าใจพูดแบบ รวมไม่เข้าใจแล้วกันผมก็ ทำพิธีกรมาสิบปีแล้วเหมือนกันนะแล้วก็อยู่ในวงการในการทำงานมาก็ รวมแล้วก็เกือบเกือบยี่สิบปีครับ ผมก็ชอบนาฬิกามาแต่ไหนแต่ไรครับแต่ผมเข้าใจนี่มันคือคำพูดเนาะ สุดท้ายเดี๋ยวเราจะต้องเอาทุกอย่างมายืนยันเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อออกมายืนยันว่า
คือคือในในประเด็นเรื่องทรัพย์สินเรื่องรายได้นะครับคือรายได้ของคุณกันเนี่ย มียืนยันว่ามีการเสียภาษีที่ถูกต้องแต่รวมทั้งรายได้จากดิไอคอนด้วยนะครับแต่จำนวนเนี่ยเรื่องรายได้บางทีก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟเหมือนกันซึ่งมันจะอยู่ในประเด็นที่เราต้องชี้แจงในชั้นพนักงานสอบสวน ประเด็นเรื่องรายได้เนี่ยผมขอขอพักไว้ก่อนนะครับตรงนี้
เรื่องของคนตอนนี้มี
หลักๆก็คือเรื่องของนาฬิกาหรู
รวมเข้าใจ
เป็นความชื่นชอบส่วนตัวก็ชอบนาฬิกามาแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็บวกกับการทำงานในวงการมาเป็นพิธีกรก็สิบกว่าปีอยู่ในวงการมาก็ประมาณรวมๆยี่สิบปีแล้วบวกลบเนี่ยนะฮะอันนี้ก็
ค่ะ
เป็นคำตอบในเบื้องต้น
ก็ชอบนาฬิกา
ค่ะ
รายละเอียดเรื่องของที่มาที่ไปของเส้นเงินรายได้ต่างๆอยู่ใน
แต่ผมเข้าใจนี่มัน สุดท้ายเดี๋ยว
ขั้นตอนของพนักงานสอบสวนที่คงจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ดีแคลร์ตรงจุดนี้ทนายก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับก็จะสังเกตเห็นว่า ในคำตอบต่างๆเนี่ยทนายอาจจะต้องมีการช่วยขยายความ
ค่ะ
นะฮะ นักข่าวก็พยายามจะถามต่อทนายก็อาจจะต้อง อ่ะณวันนี้ตรงจุดนี้ให้สัมภาษณ์ได้ประมาณนี้ที่เหลือก็จะอยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวน
แล้วก็
เรื่องของภรรยาที่เข้าไปทำธุรกิจก็ยอมรับว่าทำจริงเพราะว่าเขามั่นใจว่าธุรกิจนี้ดีก็จะเห็นว่าก่อนนี้เคยมีโพสต์นะฮะย้อนกลับไปนู่นน่ะ
อืม
เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมครับมีการโพสต์ข้อความมาแล้วจ้ารับสมัครตัวแทนอะไรต่างๆแล้วก็เนี่ยฮะเมื่อปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดปัวปังปุริเย่
อืม
ส่วนกรณีที่มีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนเนี่ยคุณกันบอกว่าพอรู้ข่าวก็รู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นเรื่องที่น่า เสียใจ
ค่ะ
รู้สึกสงสารแล้วก็ต้องเยียวยารับผิดชอบ ในทางคดีก็ได้มีการรวบรวมหลักฐานเอกสารต่างๆเพื่อส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงและเจ้าตัวก็ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการ
ยินกระแส
ยุติธรรมต่อไปอันนี้ก็เป็นในมุมของคุณกันกันตถาวรนะฮะ ซึ่ง
กันไป
แม้ว่าในการแถลงในวันนี้เนี่ยเจ้าตัวจะบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่ทีมผู้บริหารของ ดิ ไอคอน กรุ๊ป ทำงานในฐานะผู้รับจ้างผลิตสื่อ โปรโมทสินค้าและตัวองค์กรมีสัญญาชัดเจนแล้วก็ฉีกสัญญาแล้วในโลกออนไลน์ยังมีการแชร์คลิปเปิดตัวคุณกัน ที่เขาเรียกแบบให้เกียรติว่าบอสกันใช่ไหมฮะ
บอสกัน
พูดเชิญชวนให้คนมาร่วมงาน สนใจในบริษัท ดิ ไอคอน กรุ๊ป อ่ะลองฟังฮะ
พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด คุณกันต์ กันตถาวร พิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทย มาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบ
แนะนำตัวทุกคนรู้จักอย่างเป็นทางการผมกันต์ กันตถาวรนะครับ ก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งผมมาเป็นเครื่องมือทางการตลาดสร้าง brand awareness ของ ดิ ไอคอน กรุ๊ป
ผู้บริหารทั้งหมดครับที่มายืนบนเวทีเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ผมก็กล้าพูดว่าวันนี้ ผมอาจจะทำหน้าที่พิธีกร Marketing ผมเขินด้วยซ้ำเวลาที่เรียกผมว่าบอสกันอ่ะผมเป็น พนักงานคนหนึ่งของบริษัท ดิ ไอคอน กรุ๊ป คำถามที่ต้องถามผมคือทำทำไมวะในเมื่อ เมื่อกี้เท่าที่ฟัง อาชีพของคุณก็ดีอยู่แล้วนี่ ผมทำเพราะมันต้องดีกว่าเดิม
นี่คือคลิปที่ชาวเน็ตเขาไปขุดคุยมานะฮะในการที่พูดบนเวทีให้กับ
ค่ะ
พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด
คนที่เขามาร่วมรับฟัง
คุณกันต์กันตถาวร
ในงานดังกล่าวเนี่ยได้ฟัง
พิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทย
นอกจากนี้ครับคุณกันต์ กันตถาวรยังทำหน้าที่เชิญชวนให้คนที่สนใจเข้ามาทำงานเป็นตัวแทน
มาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสาร
ดิ ไอคอน กรุ๊ป ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีผู้เสียหายหลายคนเขายอมรับบอกว่าที่เขาลงทุนไปสมัครเข้ามาเพราะส่วนตัวก็ชื่นชอบ
แต่คุณยังทำไม่เป็นยันเป็นมืออาชีพเลยว่าต้องเปิดเพจยังไงแต่งรูปยังไงตกแต่งวิดีโอ
ดารา นัก
อืม
ยังไงทำยังไงให้มันดูสวยงามทำยังไงให้มีคนซื้อ
แสดงพิธีกรที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
และหนึ่งในนั้นที่เขาชื่นชอบก็คือคุณกัน
ไม่ว่าจะเป็น อย. จี เอ็ม พีและอื่นๆอีกมากมายการทำการตลาดของเราก็ติดลมบนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์บิลบอร์ดคุณจะได้เห็น
กันตถาวรหรือบอสกันฮะ
เราสอนขายของ เราสอนขายของ ขายของออนไลน์ ขายของออนไลน์ แต่แต่คุณยังทำไม่เป็นยันเป็นมืออาชีพเลยว่าต้องเปิดเพจยังไงแต่งรูปยังไงตกแต่งวิดีโอยังไงทำยังไงให้มันดูสวยงามการทำการตลาดของเราก็ติดลมบนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์บิลบอร์ดคุณจะได้เห็นทั่วประเทศทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นและถ้าคุณสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับไม่ยากเลยแค่ เราสอนขายของ
นอกจากนี้ครับ
ขายของ
ยังเคยอัดคลิปในลักษณะเหมือนเป็นไลฟ์โค้ชปลุกไฟการทำงานในตัวเอง
คุณยังทำไม่เป็นยันเป็นมืออาชีพเลยว่าต้อง
และบอกว่าความพร้อมของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันฮะ
แล้วถ้าคุณรอว่าคุณจะพร้อมเมื่อไหร่คำตอบคือคุณไม่มีวันพร้อมครับ เพราะคำว่าพร้อมไม่มีอยู่จริง มันคือบทบัญญัติหรือสมการที่แต่ละคนมีไม่เท่ากัน พร้อมของผมคืออะไร พร้อมของคุณเท่ากับอะไร มันยังไม่เท่ากันเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรอจนกว่าคุณจะพร้อมอ่ะ คุณจะไม่ได้ทำอะไรเลย ข้อแนะนำที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ที่คุณยังไม่พร้อมครับ เพราะว่าตราบเท่าที่โลกมันหมุนไปทุกวัน วิวัฒนาการมันมีมากขึ้นทุกวัน เทคโนโลยีมันเดินหน้าไปเรื่อยๆ คุณยังสามารถเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันได้ ถ้าคุณ speed เร็วขึ้น คุณก็จะรู้ทัดเทียมหรือรู้ได้แซงกว่า ว่าในเทรนด์ของอนาคตมันจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้าคุณไม่ได้เริ่มสักทีครับ ไม่ได้แปลว่าคุณหยุดอยู่กับที่นะ คุณกำลังถอยหลังโดยปริยาย
อันนี้คือคลิปต่างๆที่ชาวเน็ตเขาไปขุดคุยมานะฮะเพราะว่าพอฟังคลิปดูคลิปต่างๆเหล่านี้ในอดีตแล้วเนี่ยทำให้หวนคิดว่าเอ๊ะคุณกันเนี่ย อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับประโยชน์จากธุรกิจ ดิ ไอคอน กรุ๊ป หรือไม่
อืม
ซึ่งเจ้าตัววันนี้ก็ ยืนยันอธิบายในการแถลงข่าวเขาย้ำทั้งตอนต้นและตอนตอบคำถามนักข่าวว่า
ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นผู้บริหารไม่ได้มีอำนาจลงนามใดๆเป็นเพียงผู้รับจ้างในหมวดหน้าที่การผลิตสื่อ เพื่อให้ผู้บริโภคและตัวแทนจำหน่ายเอาไปใช้และเป็นพิธีกรของบริษัทตามที่ได้รับมอบหมาย สคริปต์ต่างๆบริษัทเป็นคนจัดหามาให้
ค่ะ
เงินที่ได้เป็นเงินที่ได้รับจากการว่าจ้างค่าทำของตามสัญญาว่าจ้างและคำว่าบอส ที่ในคลิปบางคลิปเขาบอกเขาเขินเหมือนกันนะที่เรียกแบบนี้
อืม
อันนี้เป็นการเรียกที่ให้เกียรติกัน และพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยนำข้อมูลหลักฐานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนี่คือในมุมของคุณกันต์ กันตถาวรฮะ
สิ่งที่ได้
แน่นอนว่านอกจากคุณกันแล้วอีกหนึ่งคนที่ก็ถูกทัวร์ลงฉ่ำๆถูกพุ่งเป้าไปเหมือนกันก็คนใกล้ตัวเลยค่ะคุณพลอยภรรยาของคุณกันนะคะชาวเน็ตเนี่ยคือไปไล่ขุดโพสต์มาเลยค่ะย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าดูจากที่คุณกันให้ข่าวแล้วก็แถลงข่าวน่าจะเป็นปีที่คุณกันเริ่มเซ็นสัญญากับดิไอคอนพอดีเลยสามปีที่แล้ว
อ่า ครับ
คุณพลอยอัยดามีการโพสต์ชักชวนให้คนเข้าเรียนการเป็นเศรษฐีค่ะ คอร์สเรียนเป็นเศรษฐี เก้าสิบแปด บาทจากปกติ สี่พันเก้าร้อย บาท ข้อความระบุไว้ว่าปัวปังปุริเย่เปิดตัวแล้ววันนี้กับคอร์สเรียนการเป็นเศรษฐี คอร์สออนไลน์ที่จะสอนให้คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มืออาชีพสร้างยอดขายหลักหลายหลายล้านต่อเดือนต่อยอดธุรกิจในยุคโควิดค่าเรียนสุดปังเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น ใช่จ้ะ เก้าสิบแปด บาทจ้ะแม่จากปกติ สี่พันเก้าร้อย บาทในวงเล็บ เรียน สาม วัน สาม วิชาแถมอีก สาม วัน สาม วิชาจับมือทำตั้งแต่เบสิกพื้นฐานยันเป็นปรมาจารย์ได้เลยสอนโดยอาจารย์ตัวท็อประดับประเทศด่วนจำนวนจำกัดสิทธิ์นี้แค่หนึ่งร้อยท่านแรกเท่านั้นพิมพ์คำว่าสนใจที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะวงเล็บเรียนวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมผ่านซูมเวลา หนึ่งทุ่มถึง สี่ทุ่มใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิที่เรามักจะได้ยินเวลาตลกคาเฟ่เขาเล่นมุกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้คือโพสต์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังมีอีก คราวนี้เปิดรับสมัครแม่ทีมตัวแทนขายของค่ะปี หกสี่ เหมือนกัน มาแล้วจ้า ถ้าใครพลาดครั้งก่อนแม่เปิดตัวรับสมัครตัวแทนขายของออนไลน์ปัวปัวปังปังยุคนี้เราต้องปรับตัวธุรกิจออนไลน์คือทางรอดค่ะ แม่รับสมัครทั้งสต็อกและไม่สต็อก ในไทยและต่างประเทศเปิดรับสมัครไปรอบก่อนทีมงานตอบรับไม่ทันเลยจ้ารอบนี้แม่เซตระบบดูดไว้ให้ใครสนใจ พิมพ์ ซี เอฟ เว้นวรรคโอเคได้เลยนะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานรีบตอบกลับนะคะ อยากปัวปังปุริเย่มาได้เลยค่ะ ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อืม
ในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่โควิดระบาดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็มีหลากหลายอาชีพที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้อะคือต้องหยุดชะงักพร้อมกับการล็อกดาวน์ไปเลย
ดังนั้นคนก็เลยเลือกที่จะว่าถ้าเห็นโอกาสในการทำมาหากินหาเงินทองได้เนี่ยแล้วก็
ทำไมจะไม่ทำ
ถูกไหม
อืมแล้วเขาบอก
แล้วใช้ออนไลน์
เราได้ตัวแทนเดือนได้รายได้เดือนละหลายๆล้าน คุณอยากทำไหมคิง สบายทั้งชาติเลยนะ
แต่ว่าพอมีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนแบบนี้เนี่ยคนก็เลยตั้งคำถามไงฮะว่าเอ๊ะ อันนี้ตกลงแล้วมันเป็นการทำธุรกิจ
อืม
ที่ให้เอาของไปขายจริงๆมีของจริงๆไหมหรือเป็นการ ระดมเงินทุนคล้ายๆแชร์ลูกโซ่ด้วยหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ตำรวจเองก็กำลังเร่งตรวจสอบแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะฮะ
แล้วคุณพลอยมีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหวหลังจากนั้นด้วยนะแต่ก็ลบข้อความนั้นไป
ครับ
แต่ก็มีคนแคปเอาไว้ได้ทัน เพราะก็โพสต์นานอยู่เหมือนกันนะคะ โพสต์บอกว่าเชื่อมั่นในความดี ความสุจริต และยึดมั่นในความบริสุทธิ์ใจ คิดดีทำดีเจตนาดี ไม่คิดเบียดเบียนใคร ขอบุญกุศลที่ลูกได้ทำมาทั้งหมด ขอให้ความจริงปรากฏในเร็ววันด้วยเทิน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักคุ้มครองทุกคนที่เป็นคนดี เอโมจิไหว้สามตัว สาธุ สาธุ แต่ลบไปแล้วนะคะ
นี่คือในมุมของคุณกันและคุณพลอยสามีภรรยานะฮะ
ค่ะ